โรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยาตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่โดยรวม สามสิบหก ไร่ ยี่สิบแปด ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสิบสาม คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน บริหารงานโดย ดร.น้ำทิพย์ ม่วงปลอด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยา โรงเรียนได้ดำเนินโครงการกิจกรรมสำคัญในเรื่องส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษาในช่วงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ หนึ่ง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยาได้เริ่มดำเนินการและได้รับการรองรับให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในปัจจุบัน ด้วยโรงเรียนอยู่ใกล้กับวัดและมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้มีภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสะอาดและปลอดภัย อาคารเรียนและสถานที่ต่างๆภายในบริเวณโรงเรียนถูกจัดให้เป็นสัดส่วน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนเอื้อต่อการปลูกฝังและปลูกจิตสำนึกด้านคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ด้วยความที่โรงเรียนอยู่ติดกันกับวัด ทำให้โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีคุณธรรม โดยการให้นักเรียนมีกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งล้วนแล้วเป็นกิจกรรมเสริมสร้างทักษะ หลักสูตรที่สอดแทรกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เช่น กิจกรรมหนึ่งปิ่นโตหนึ่งวันพระ กิจกรรมเรียนธรรมวันศุกร์ กิจกรรมนั่งสมาธิ รวมไปถึงการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่น กิจกรรมวันศาสตร์เดือนสิบ กิจกรรมเวียนเทียนเข้าวัดฟังธรรมวันมาฆบูชา ด้วยโรงเรียนมีกิจกรรมที่หลากหลายตามโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยามีความสุภาพ อ่อนน้อม ถ่อมตน มีวินัยในตนเอง โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำยังช่วยส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ และการอยู่ในสังคมแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาที่นับถือศาสนาพุทธผ่านการสอบนักธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้วยการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธด้วยกิจกรรมที่สอดแทรกคุณธรรมต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันทำให้โรงเรียนขับเคลื่อนต่อยอดโครงการจนทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว สอง โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยามีความมุ่งมั่นพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและคุ้มครองนักเรียนที่เข้มแข็ง พัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษาให้มีทักษะในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โดยมีส่วนร่วมของชุมชน ภาคีเครือข่าย ให้นักเรียนได้รับโอกาสจากระบบการศึกษาอย่างเต็มที่และมีคุณภาพ โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางการปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต ว่านักเรียนต้องได้รับการช่วยเหลือและคุ้มครองอย่างทั่วถึง รวมทั้งการติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนให้กลับเข้ามาเรียนในระบบด้วยวิธีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอนคือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการประชุมผู้ปกครอง มีกิจกรรมโฮมรูม ครูประจำชั้นเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ทำให้ทราบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนครบทุกด้าน การคัดกรองนักเรียน โดยให้ครูประจำชั้นทำการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลในประเด็นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ความสามารถทั่วไป ด้านสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิต โดยใช้เครื่องมือแบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ อี คิว และแบบเยี่ยมบ้าน เพื่อนำมาวางแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โดยนักเรียนได้รับการสนับสนุนส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก โรงเรียนได้ดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกให้กับนักเรียน เช่น ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์ ด้านกีฬา ส่งเสริมด้านภาษาอังกฤษ จนนักเรียนได้รับรางวัลการเล่านิทานภาษาอังกฤษ เหรียญทองระดับประถมศึกษา และเหรียญทองชนะเลิศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากเขตพื้นที่ รางวัลเหรียญทองระดับประเทศ การป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยครูประจำชั้นให้คำปรึกษาเบื้องต้นกับนักเรียนที่มีปัญหา หรือการพบปะระหว่างครูประจำชั้นกับผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีต่อกัน ร่วมกันดูแลนักเรียนระหว่างบ้านและโรงเรียน เพื่อร่วมกันปรับพฤติกรรมนักเรียนโดยจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ ให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เช่น กิจกรรมตัดผมชายหญิง กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง รวมไปถึงกิจกรรมป้องกันและลดปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และกิจกรรมป้องกันปัญหาด้านยาเสพติดในสถานศึกษา การส่งต่อ ครูประจำชั้นบันทึกการส่งต่อภายในไปยังครูที่เกี่ยวข้องและส่งต่อไปภายนอก ในกรณีที่นักเรียนต้องการการช่วยเหลือในด้านต่างๆจากภาคีเครือข่าย เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองรำ จากการดำเนินงานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้นักเรียนโรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยาดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย มีทักษะชีวิต และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สาม โครงการโรงเรียนสีขาว จากสถานการณ์ยาเสพติดในปัจจุบันนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นและมีจำนวนมากขึ้น โรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยาเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง นักเรียนที่เข้ามาเรียนครึ่งหนึ่งมาจากนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ อีกครึ่งหนึ่งเป็นนักเรียนที่ย้ายติดตามผู้ปกครองมาเพื่อประกอบอาชีพ จากสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วผนวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้มีความเสี่ยงที่จะแพร่กระจายยาเสพติดมาสู่นักเรียน ทางโรงเรียนจึงได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อป้องปราม และสร้างเกราะคุ้มกันให้นักเรียน สามารถนำพาตนเองก้าวพ้นจากยาเสพติด โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับหลักพุทธศาสนาเป็นหลักการสำคัญ เช่น กิจกรรมหนึ่งปิ่นโตหนึ่งวันพระ กิจกรรมตักบาตรวันปีใหม่ กิจกรรมวันศาสตร์เดือนสิบ กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา รวมไปถึงการส่งเสริมด้านทักษะอาชีพ ก็เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนได้เอาเข้ามาบูรณาการให้นักเรียนได้เรียนรู้และซึมซับไว้ในตัวนักเรียน ช่วยกล่อมเกลาจิตใจให้นักเรียนไม่ฝักใฝ่ไปในทางที่ไม่ถูกต้อง ไม่มัวเมาในอบายมุข รู้จักใช้เวลาว่างในทางที่ควร อันจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจแข็งแรง มีสติ มีสมาธิ และกิริยามารยาทที่งามตา พาตัวเองออกจากยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้ดำเนินโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งอาหารกลางวันมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลงานเป็นเชิงประจักษ์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง โครงการขยายผลทางการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ โดยการขับเคลื่อนโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ สามห่วงสองเงื่อนไข คือความพอประมาณ ความมีเหตุผล การมีภูมิคุ้มกัน และอยู่ภายใต้เงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ไปใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนได้นำกิจกรรมด้านการเกษตร เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงปลาในบ่อดิน การปลูกหน่อไม้ไผ่หวาน มาขยายผลไปสู่รูปแบบสหกรณ์โรงเรียน จำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรไปสู่อาหารกลางวันของโรงเรียน และจำหน่ายให้กับชุมชน โรงเรียนมีการสำรวจนักเรียนที่ขาดแคลน โดยเฉพาะนักเรียนมัธยมที่ต้องซื้ออาหาร ให้ได้รับประทานอาหารกลางวันฟรีตลอดปีการศึกษา รวมถึงนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ ได้มีอาหารหลักห้าหมู่ จนสามารถปรับร่างกายเข้าสู่ภาวะน้ำหนักที่สมดุล และนักเรียนยังสามารถนำความรู้ด้านการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงในชีวิตประจำวัน สอง โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้น้อมนำนโยบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนและบูรณาการในการบริหารจัดการศึกษา โดยได้กำหนดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงไว้ในแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อดำเนินงานต่อยอดที่ยั่งยืน จากการที่โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้ดำเนินงานขยายผลการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ เพื่อขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้จัดทำแหล่งการเรียนรู้ ศูนย์เรียนรู้โดยเฉพาะศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา โดยแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของสถานศึกษา โดยในฐานการเรียนรู้ต่างๆ มีครูที่รับผิดชอบและนักเรียนแกนนำประจำฐานการเรียนรู้ นักเรียนได้รับความรู้จากการดำเนินงานด้านเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ทำให้เกิดทักษะด้านอาชีพและทักษะชีวิตในการขยายผลไปยังครอบครัวและชุมชน อีกทั้งนักเรียนยังสามารถมีรายได้ระหว่างเรียนเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว จากการนำผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายในตลาดนัดของโรงเรียนภายใต้ชื่อว่า ตลาดนัดพอเพียงเพียงพอที่บ่อเกต สาม โครงการสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนได้สมัครเข้าร่วมให้ดำเนินงานโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และยังดำเนินงานจนถึงปัจจุบัน จากการที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริบางประการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช โรงเรียนบ่อเกตวิจิตรวิทยาดำเนินกิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์โดยการจัดทำทะเบียนพันไม้และบูรณาการเข้าไปในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนได้มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุ์พืช จากกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินงานโครงการสวนพฤกษศาสตร์ทำให้นักเรียนรู้จักพันธุกรรมพืชที่หลากหลาย รักและเห็นคุณค่าในสมุนไพรไทย รวมไปถึงการรู้ถึงประโยชน์ของต้นไม้ทุกชนิด จากการที่โรงเรียนใช้พันไม้ในโรงเรียนเป็นแหล่งพักผ่อนและให้ความร่มรื่นแก่โรงเรียน วิสัยทัศน์ของผู้บริหารเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งอาหารกลางวันของโรงเรียน ผู้บริหารคำนึงถึงภาวะทุพโภชนาการของผู้เรียนและสภาพความยากจนของผู้ปกครอง จึงตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนได้รับประทานอาหารอิ่มทุกคน รวมทั้งพัฒนาศักยภาพ ประสิทธิภาพของอาหารกลางวัน ผ่านกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการที่หลากหลายได้แก่ โครงการขยายผลการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสวนพฤกษศาสตร์ จนผู้บริหารได้รับรางวัลให้เป็นต้นแบบในโครงการต้นแบบอาหารกลางวัน โครงการโรงเรียนเด็กไทยสุขภาพดี โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ตลอดจนผู้บริหารให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียน และดำเนินชีวิตกับสภาพสังคมในปัจจุบัน จึงให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการดูแลนักเรียน มีโครงการและกิจกรรมที่ร่วมทำกับภาคีเครือข่ายเช่น โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการโรงเรียนคุณธรรมสามดาว ทั้งนี้ในทุกโครงการที่ผู้บริหารได้จัดทำขึ้นมา เพื่อเป้าหมายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นคนที่เก่ง ดี และมีความสุข และหากโรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยาได้รับพิจารณาอนุมัติงบประมาณให้ทำโครงการอิ่มนี้เพื่อน้องประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ่อเกดวิจิตรวิทยาจะต่อยอดโดยการทำโครงการส่งเสริมอาหารกลางวันแบบยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งเน้นในการเพิ่มแหล่งอาหารและการสร้างรายได้ระหว่างเรียนให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน ด้วยการนำผลผลิตทางการเกษตรที่มีอยู่ในโรงเรียนมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การทำคุกกี้จากเสาวรส การทำปลาส้มและปลาแดดเดียวจากการเลี้ยงปลาในบ่อดินและบ่อซีเมนต์ การเพาะเห็ด รวมไปถึงการได้เสริมความรู้ให้กับนักเรียนนำไปสร้างรายได้สู่ครัวเรือนอย่างมีประสิทธิภาพ